คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณปุยฝ้าย มาพร้อมกับเหตุการณ์ช่วงที่สูญเสียคุณย่าครับทำให้คุณปุยฝ้ายและก็คนในครอบครัวต้องเจอเรื่องราวชวนขนลุกเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก2 ปีที่ผ่านมา คุณปุยฝ้ายมาพร้อมกับเรื่องหลานรักมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับสวัสดีครับคุณปุยฝ้าย
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณปุยฝ้ายตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่ย่านไหนจ๊ะ
แถวแถวจอมทองอะค่ะ
แถวจอมทองอากาศเย็นสบายดีสิวันนี้
หนาวเลยค่ะวันนี้
งงเนาะ
ใช่งงมากนึกว่าพายุจะเข้าทีแรก
เกิดมาช่วงอายุจนจำความได้ไม่เคยรับรู้ถึงความหนาวช่วงต้นเดือนเมษายนแบบนี้จริงๆมันต้องร้อนแบบ <laughs> งง คุณปุยฝ้ายกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังเลยค่ะครั้งในครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังอย่างเดียวเลยค่ะ
โอเควันนี้ได้คุยกันแบบสดๆนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณปุยฝ้ายครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา หลานรักที่ว่านี้เป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณปุยฝ้าย
ค่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นเมื่อตอนเดือนสิงหา2 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งตัวฝ้ายเนี่ยอาศัยอยู่ในกทม
ครับ อืม
แล้ววันหนึ่งช่วงตี 4อะค่ะ มีสายจากคุณป้าโทรมาบอกว่า คุณย่าเสียชีวิตแล้ว
ครับ
ในเช้าวันถัดมาเราก็เลย เดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ครับ
พอไปถึงก็ เห็นคุณย่านะคะ นอนเอามุ้งครอบอยู่กลางบ้านนะคะ เหมือน ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องมีให้ผู้ใหญ่บ้านมาเพื่อทำเรื่องแจ้งเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
และทีนี้ป้าก็ได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องอ่ะมันแปลกเพราะว่าก่อนหน้าวันที่คุณย่าจะเสียค่ะ
ครับ
เหมือนคุณย่าเขาอยากอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาบน้ำตัดผม คุณป้าก็เลยอาบน้ำตัดผมให้ แล้วก็ ถ่ายรูปให้คุณรูปนั้นคุณย่าก็คือยิ้มสดใสมากเลยค่ะ ก็เลย ได้ใช้รูปนั้นเป็นรูปตั้งหน้าศพ
ครับ
ในวันถัดมา
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ตกลงกันว่างานศพจะจัดขึ้น7 คืน เพราะว่าเนื่องจากย่ามีลูกหลานค่อนข้างเยอะนะคะ คนมางานเยอะก็เลยต้องจัด7
อืม
คืน
ครับ
ซึ่งในคืนแรกเนี่ยก็ปกติค่ะ แล้วก็มาเริ่มในคืนที่2
อืม
เหมือนพวกป้าๆเขาก็ไปเฝ้าศพอะค่ะ แล้วก็ได้มีการทำกิจกรรมเล่นไพ่เล่นอะไรกันตามปกติ
ครับ
และทีนี้ในช่วงเวลาตี 2ตัวคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาสัมผัสตัวค่ะ
อืม
แต่เขาก็มองไปก็ไม่มีอะไร แต่คุณแม่เนี่ยเขาก็เหมือนเกิดอาการกลัวค่ะเพราะว่ามัน ค่อนข้างดึกแล้วก็แบบ เหมือนนั่งอยู่หน้าศพด้วยก็เลยกลัวแล้วสักพักนึง
อืม ครับ
ตัวคุณป้าเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินผ่านข้างหลัง แต่พอหันไปก็ไม่ได้พบใครอะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วสักพักนึงพวกสุนัขที่วัดอะค่ะก็ มาเห่าหอนอยู่หน้าศาลาที่เขากำลังเล่นไพ่กันอยู่อะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยตกใจก็เลยเหมือนเลิกเล่นกันไป
อืม
เสร็จแล้ว ก็มาคืนที่สามซึ่งคืนเนี้ยเป็นตัวฝ้ายเนี่ยเจอกับตัวเองเลยซึ่ง
ครับ
ที่บ้านเนี่ยเหมือนจะมีนาฬิกาโบราณเรือนใหญ่อยู่อะค่ะ
อืม
ในคืนที่สามทุกคนก็กลับมานอนที่บ้านหมดมีแค่อากูคนเดียวที่เฝ้าศพที่วัด
ครับ
ซึ่งตัวฝ้ายเนี่ยก็นอนกลางบ้านกับแม่แล้วก็พี่ๆซึ่งตรงกลางบ้านที่เรานอนเนี่ยเป็นที่พักศพคุณย่าพอดีอะค่ะหมายถึงว่าแบบ
อืม
คุณย่านอนตอนเสียชีวิตอะไรอย่างนี้แล้วพวกฝ้ายก็นอนกัน
ครับ
แล้วนาฬิกาโบราณเนี่ยมันจะตีแบบไม่เป็นเวลาค่ะด้วยความที่อายุการใช้งานมันค่อนข้างเก่า
อืม
แล้ววันนั้นฝ้ายก็ตกใจเสียงนาฬิกาก็เลยจะลุกขึ้นเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
แต่ทีนี้จังหวะที่เราจะลุกไปเข้าห้องน้ำเราก็ได้ยินเสียงหมาหอนนะคะ
อืม
มาตั้งแต่ปากซอยบ้านแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเสียงค่ะ มันมาหยุดที่บ้านเราพอดี
อืม
ตัวฝ้ายก็เลยล้มลงนอนต่อเพราะว่า
ครับ
กลัวเกิดอาการกลัว
อืม
สักพักนึงสุนัขที่เราเลี้ยงไว้สองตัวมันก็ เข้ามาในบ้าน
อืม
มา ทำค้างนิ่งๆอย่างเงี้ยเราก็
อืม
เริ่มผงกหัวขึ้นมาดูปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือคุณย่านั่งอยู่
อืม
ที่หน้าทีวีตรงเรือนนาฬิกาค่ะ
เห็นเป็นคุณย่านั่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะส่วนท่าทางของคุณย่าเนี่ยคือหันหน้าหาสุนัขหันหน้าออกทางนอกบ้านนะคะ
เออเออ อืม อืม
สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มขยับตัวแต่ว่า
อืม
เขาเอาแขนค้ำพื้น เหมือนจะลุกขึ้นแต่ไม่ได้ลุกค่ะเขาเอามือถัดก้น
อืม
ถัดไปเรื่อยๆเหมือนถัดไปหาสุนัขอะค่ะถัดไปเรื่อยๆ
ครับ อาอา
ซึ่งตอนนั้นตัวฝ้ายก็แปลกใจว่า ทำไมย่าถึงไม่ลุกขึ้นเดินเขาทำท่าเหมือนจะเดินทำไมถึงไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
แต่พอสักพักนึงเราก็มองจนรู้สึกว่าเรากลัว
อา
ว่าคุณย่าจะเห็นว่าเราเห็น
อืม
เพราะว่ามันค่อนข้างชัดอะค่ะเพราะว่าตรงนั้นอะเปิดไฟไว้
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ฝ้ายก็เลยหันตะแคงข้างปรากฏว่าคุณแม่ตื่นอยู่คุณแม่ก็ถามว่า ใช่คุณย่าไหมฝ้ายก็บอกว่าเออใช่ค่ะย่าอยู่ปลายเท้าอะไรเงี้ยแม่บอกว่าแบบ
เออ
เออแม่ก็กลัวเหมือนแม่เขาได้กลิ่นนะคะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแป้งกลิ่นอะไรพวกเนี้ยค่ะ
หมายถึงว่า
แม่เขาก็กลัวเขาก็คอยถาม
หมายถึง เดี๋ยวนะหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ที่บอกว่าเห็นคุณแม่ตื่นอยู่คุณแม่เห็นเหมือนกับที่เราเห็นไหม
ค่ะ คุณแม่เขาได้กลิ่นค่ะแต่เขาไม่กล้ามอง
อืมก็คือได้กลิ่น
เขาก็เลยถามตัวฝ้ายว่าฝ้ายเห็นไหมใช่ค่ะใช่
อ่าก็เลยหันมาถามตัวของฝ้าย เออเขาน่าจะสังเกตเห็นอาการของฝ้ายแหละนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าฝ้ายกลัวจนแบบว่า
เออ เออ
เหมือนหน้าซีดอะค่ะ
เออเออเออ ครับ
เสร็จแล้วทีนี้เราก็ด้วยความกลัวมันก็เหมือนเลยเราเลยเผลอหลับไปอะค่ะ
อืม อืม
พอหลับไปตื่นเช้ามาฝ้ายก็จับไข้
อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นไข้หนักขนาดนั้นแล้วทีนี้
ครับ
ฝ้ายก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับป้าฟังว่า
อืม
เมื่อคืนเจอย่านะแต่ว่าย่าแปลกมากเลยย่าแบบ ทำไมย่าถึงใช้ถัดก้นก็ไม่รู้ย่าเหมือนจะลุกแต่ก็ไม่ลุก
ครับ
ซึ่งพอคุณป้าได้ฟังคุณป้าก็ร้องไห้ออกมาคุณป้าบอกว่า
อืม
ก่อนที่คุณย่าจะเสียเนี่ยคุณย่าไม่กล้าเดิน
อืม
ไม่กล้าลุกขึ้นเดินเพราะว่าท่านแก่มากแล้วค่ะท่านกลัวตัวเองจะล้มก็เลย
อืม
ใช้มือถัดก้นไปทั่วๆบ้านแต่ซึ่งก่อนหน้านี้
ครับ
ตัวฝ้ายไม่รู้เพราะว่ามันเหมือนเป็นช่วงโควิดอะค่ะฝ้ายก็เรียนมหาลัยไม่ได้กลับไป
อืม อืมอืม
เหมือนทางคุณย่าเขาก็เลยค่อนข้างทางคุณป้าก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ตกใจแล้วก็เสียใจเพราะคิดว่าแบบเอ้ย ตัวย่ากลับมาบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นงานศพ7 วันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ
อืมอืม
ซึ่งวันสุดท้ายก่อนที่ตัวฝ้ายเนี่ย จะกลับมากรุงเทพป้าได้เอาสร้อยเบี้ยแก้ค่ะ
ครับ
มาให้บอกว่าเนี่ยเป็นสร้อยที่ย่าใส่ติดตัวไว้แล้วตอนที่
อืม
ย่ามีชีวิตอยู่อะค่ะเหมือนย่าบอกว่าเดี๋ยวให้ปุยฝ้ายนะเพราะว่าย่ารู้ว่าตัวฝ้ายค่อนข้างที่จะ
อืม
กลัวค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้แต่ซึ่งตอนนั้นฝ้ายก็ไม่ได้สนใจฝ้ายก็บอกว่าอ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะแล้วก็ให้พี่สาวไปใส่ไว้
อืมอืม
เสร็จแล้วพอพี่สาวเขาก็ใส่นอนปกติค่ะแต่ตื่นมาเนี่ย ตัวสร้อยอ่ะไม่ได้ขาดนะคะแต่ว่าเบี้ยแก้หลุดอยู่บนหมอน
อืม อืม
ซึ่งทางที่บ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าเราใส่อะไรแล้วบูชาอะไรแล้วแล้วหลุดเนี่ย แสดงว่าของสิ่งนั้นไม่เหมาะกับเราหรือว่าไม่อยากอยู่กับเรา
อืมอืมอืมครับ
ที่บ้านก็เลยให้พี่สาวถอดแล้วก็มาให้ตัวฝ้ายใส่แทน
อ่า
พอฝ้ายเอามาใส่เสร็จ ได้อีกวันนึงเราก็เหมือนไปทำกิจกรรมข้างนอกอะค่ะแต่ว่าวันนั้นมันรู้สึกแปลกคือ เราเห็นคนอยู่ช่วงหางตาค่ะตลอดเวลาเลย
ครับ
แต่พอเราหันไปก็คือไม่เจออะไรเลยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังว่าเรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยเพื่อนก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกอาจจะเพิ่งผ่านงานศพคุณย่ามาก็เลยอาจจะรู้สึกกลัวอะไรอย่างนี้
ครับ
เสร็จ ค่ำวันนั้นก็ไปกินสเต็กกับเพื่อนค่ะไปกัน3 คนมีฝ้ายแล้วก็มีเพื่อนอีก2
อืม
คน พนักงานเนี่ยนำแก้วน้ำมาเสิร์ฟ4 ใบ
อืม
วางไว้ซึ่งตัวฝ้ายก็บอกว่ามากันแค่3คนนะคะเขาก็บอก
อืม
อ้าวเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มองแล้วเขาก็เก็บกลับไป
อืม
ฝ้ายกับเพื่อนก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีก็เลยรีบกินรีบกลับ
ครับ
และในขณะที่ฝ้ายขี่รถกลับบ้านเนี่ยฝ้ายก็ยังรู้สึกเหมือนเห็นคนอยู่ที่หางตาอยู่ค่ะแต่พอเราหันไปมองก็
อืม
ไม่มีอะไร
อืม
สักพักหนึ่งเราก็ยังรู้สึกอยู่ฝ้ายก็เลยมองกระจกหลังของมอเตอร์ไซค์
อืม
พอมองไปปรากฏว่าเจอ เป็นโครงสร้างผู้หญิงอะค่ะ
อืม
เอาหน้าพาดอยู่บนไหล่เรา
อืม
แล้วก็ตาค่ะมองมาที่สร้อยคอเรา
ครับ
แต่ว่าณตอนนั้น ฝ้ายรู้สึกแค่ว่าสรีระเขาคุ้นตาแต่ว่า ไม่ได้โฟกัสว่าเป็นใครด้วยความที่เราตกใจเราก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วก็
อืม ครับ
มาถึงบ้านก็ร้องไห้บอกแม่ว่าเนี่ยเจออย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
แม่ก็เลยโทรไปบอกป้าว่าเนี่ยทำไมแบบฝ้ายใส่แล้วฝ้ายเจออย่างนี้อย่างนี้ฝ้ายกลัวมากเลย
อืม
ป้าก็เลยบอกว่า ให้ลองจุดธูปบอกย่าไหมเพราะว่าก่อนย่าเสียเนี่ยย่ามีอาการเป็นอัลไซเมอร์บางทีคุณย่าอาจจะลืมว่า
ครับ อืม
ตัวฝ้ายเนี่ยเป็นหลานอาจจะคิดว่าคนอื่นเอาไปใส่
อืม
ก็เลยมาให้เห็นเพราะถ้ารู้ว่าตัวฝ้ายกลัวเนี่ยย่าคงไม่มาให้เห็นหรอก
ครับ
พอหลังจากจุดธูปไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
อืม
จนกระทั่งอีกวันนึงตัวฝ้ายเนี่ยฝ
ครับ
ันว่าเหมือนเราไป น่าจะเป็นน้ำตกอะค่ะเพราะเราได้ยินเสียงน้ำตก
อืม
ระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย ก็จะมีคุณป้าคนนึงที่เขาอยู่หน้าทางเขาก็บอกว่า ไอ้หนูนี่มันไม่ใช่ทางของเองนะให้เองเนี่ยเดินออกไป
อืม ครับ
อย่าไปทางนี้มันไม่ใช่ทางของเอง ซึ่งตัวฝ้ายเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเขาเพราะฝ้ายรู้ว่าตัวเองฝัน
อืม
และทุกครั้งที่เราฝันเนี่ยถ้าเราตกจากที่สูงเราจะตื่น
ครับ
ฝ้ายก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราไปน้ำตกเราอาจจะตื่น
อืม
ฝ้ายก็เลยเดินเข้าไปและที่มีระหว่างทางที่เดินเข้าไปอะค่ะ จนเราเริ่มเห็นน้ำตกแล้วมันสวยมากมันดึงดูดเรามากเลยจนเรารู้สึกว่า
ครับ
อยากจะกระโดดลงไป แล้วฝ้ายก็ได้ยินเป็นเสียงแบบ อย่างเงี้ยค่ะ
เสียง
เป็นเสียงแบบเสียงกิ๊ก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 เหมือนแบบ
อืมอืม
กุ๊กกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอมไทยๆลอยมาแล้ว
เออเออ
คุณยายคนนั้นก็เดินตามเข้ามาบอกว่า เนี่ยเดินตามเสียงนั้นไปเนี่ยมันไม่ใช่ทางของเองเองอย่าไปนะเขาก็พูดกับฝ้ายประมาณนี้
เออ ครับ
ฝ้ายก็เลยตัดสินใจเดินตามเสียงนี้ออกมาซึ่งเสียงเนี้ยพาเราย้อนออกมาทางเดิม
อืม
เป็นทางออกแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝ้ายก็ตื่นขึ้นมา
ครับ อืม
ฝ้ายก็มาเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเราก็ฝันอย่างนี้เป็นปกติเดี๋ยวก็ไปใส่บาตรเอา
อืม
เสร็จฝ้ายก็เก็บความสงสัยนี้ไว้ว่ามันคือเสียงอะไรเพราะว่าเรารู้สึกคุ้นหูแต่ว่าเรานึกไม่ออก
ครับ ครับ
จนวันหนึ่งฝ้ายสะดุดล้มแล้วปรากฏว่าสร้อยอะค่ะ
อา
มันกระทบกับกรอบมันดัง
อา อา
เป็นเสียงที่เราได้ยินในฝันเลย
เสียงเดียวกัน
เสร็จแล้ว ใช่ค่ะมันจะเป็นเสียงประมาณนี้ค่ะ
เออ เออๆๆ
เสร็จแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้าแล้วกลิ่นนั้นล่ะก็เลยเหมือนเขย่าเขย่าดูอะค่ะปรากฏว่ามันมีเป็น
อืม
เหมือน ผนึกของแป้งอะค่ะแป้งที่เราใช้ทาตัว
ครับ อืม
มันติดอยู่ตามข้างในของเบี้ยแก้ข้างในของเปลือกหอย
ครับ ครับ
เราก็เลยดมดูสรุปว่ามันคือกลิ่นแป้งที่คุณย่าใช้ตอนมีชีวิตอะค่ะ
อื
เหมือนท่านใส่มาระยะเวลานานมากก็แป้งมันก็เลยฝังลึกจนแบบ
ม อืม
กลิ่นมันยังอยู่อะค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นกลิ่นประจำตัวของคนเฒ่าคนแก่เขามีกลิ่นประจำตัวของเขาจริงๆนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทีนี้ก็เลยมาค้นพบว่าจริงๆแล้ว
อ่าอ่า อ่า
ย่าก็คือดูแลเราไม่ได้มาหลอกเราอย่างที่เราเข้าใจทีแรกค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมอืม แล้วเสียงเมื่อกี้ที่เขย่าคือทุกวันนี้คือหมายถึงว่ายังห้อยเบี้ยแก้ของคุณย่าเอาไว้
ใช่ค่ะเพราะว่าเคยถอดแล้ว
อ่า
ฝันนะคะเป็นอันนี้เป็นฝันที่ค่อนข้าง
อืม อืม
เรากลัวมากเพราะว่าเราฝันว่าเราหลับ
ครับ
พอเราหลับในฝันก็คือเหมือนกับเราหลับอีกนะคะ
อืมอืม
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาในกองที่เป็น กองที่แรกเราคิดว่าเป็นของแต่พอมองจริงมันคือมนุษย์อะค่ะมันคือ
อืม
ศพคนทั้งหมดเลยแล้วก็
อืม
เจอ เหมือนเขาสูงประมาณ2 เมตรอะค่ะแล้วก็ถือไม้งาม
อืม
แต่ไม่ได้ตัวแดงนะคะแต่ตัวใหญ่
อืม
ประมาณ10 กว่าคนนะคะเดินรอบๆกองนี้
ครับ
แล้วก็มี ท่านหนึ่งเขาเห็นสายตาฝ้ายฝ้ายก็พยายามหลับตาแล้วเขาก็พูดขึ้นว่า เขาเห็นตาเด็กคนนึง
อืม
เด็กคนนี้ทำไมถึงลืมตาแสดงว่าไม่ใช่นะสิทำไมถึงลืมตา
อ่า
เขาก็ช่วยกันหาฝ้ายก็พยายามมุดเข้าไปใต้ศพพวกนั้นเพื่อที่จะ
อ่า
ไม่ให้เขาเจอเรา เสร็จแล้วทีนี้ ก็มีคนคุยเจอเขาก็เลยหิ้วแขนฝ้ายค่ะแล้วก็โยนฝ้ายออกมาแล้วก็เป็นช่วงที่ฝ้ายอ่ะสะดุ้งเฮือกขึ้นมา
อ่า ครับ
แล้วซึ่งพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าแม่มายืนปลุกอยู่แม่บอกว่า เรียกยังไงฝ้ายก็ไม่ตื่นแม่ก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกก็เลยเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า
เสร็จแล้วก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแต่ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวฝ้ายอ่ะไม่เชื่อว่าแบบ
อ่า
พูดง่ายๆว่าไม่ได้เชื่อเรื่องนรกสวรรค์นะคะ
อ่า
เสร็จแล้วทีนี้อาทิตย์ถัดมาเราบังเอิญว่าแม่อยากกินปลาสลิดแม่บอกว่าให้ไปวัดนี้ให้หน่อย
อ่า ครับ
ตัวเราก็ไปปรากฏว่าไปเจอที่เขาเหมือนมีเป็นฝั่งนรกกับฝั่งสวรรค์นะคะ
อืมอืม
แล้วในวันนั้นเราไปเราก็ไปถ่ายรูปไปอะไรไปเรื่อยกลับมา
ครับ
ก็ยังมาเล่าให้แม่ฟังว่าเนี่ยแม่เหมือนในฝันมากเลยนะเหมือนมากเลยแต่แบบ สงสัยแบบฝ้ายคงคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่เขาบอกเนี่ยมันไม่ตลกนะมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ตลกซึ่งตัวฝ้ายก็ยังแบบยังติดเล่นอยู่อะค่ะ
อ่า ครับ อืมอืมอืม
และในคืนนั้นเราก็ฝัน
ครับ อ่า
เขามายืนอยู่เหมือนยืนอยู่ ระหว่างหน้าเราอะค่ะแล้วเขาก็พูดว่า
ครับ
มึงไม่เชื่อแล้วมึงมาทำไมเขาพูดอย่างนี้
อืม
ซึ่งตัวฝ้ายก็ ตกใจ แล้วก็พยายามที่จะ ปลุกตัวเองให้ตื่นนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็ยังยืนมองอยู่อย่างนั้นจนเรารู้สึกว่าเรากลัวฝ้ายก็เลยบอกว่า
อืม
ฝ้ายเชื่อนะว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแบบรอบหน้าถ้าไปฝ้ายจะมีโอกาสฝ้ายจะไปไหว้อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า ครับครับ
เลยเหมือนเราก็เลยตื่นขึ้นมาจริงๆรอบเนี้ยค่ะหลังจากนั้นแม่ก็เลยให้เอาเบี้ยแก้เนี่ยมาใส่ติดตัวตลอดเลยเพราะว่าหลังจากใส่ก็จะไม่ค่อยฝันอะไรที่ร้ายแรงแบบนี้ค่ะ
อืมอืม อืม อืมโอเคเพราะฉะนั้นเสียงเมื่อกี้ที่ฝ้ายเขย่าคือเสียงเบี้ยแก้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือมันจะเป็นเสียงเนี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนมันหลวม
อ๋อ อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าลองเขย่าอีกที อืมอ่าโอเคโอเค สิ่งที่บอกว่าเป็นเบี้ยแก้อะไรพวกเนี้ยก็พกไว้ติดตัวตามความเชื่อก็ดีมันอย่างน้อยเนี่ยมันช่วยปกป้องมันช่วยกันตามความเชื่อได้พอสมควรเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆแบบเนี้ยและยิ่งเป็นของจากบรรพบุรุษของจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาที่ท่านเนี่ยห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลาแล้วมันตกทอดมาถึงเราอ่ะ ปุยฝ้ายก็ต้องเก็บไว้ให้ดี
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะเอออ่ะโอเคได้ครับปุยฝ้ายนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆปุยฝ้ายที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android